ทิพย์มีจดหมายจากเมืองนอกของฉันบ้างไหมจ๊ะ
ไม่เห็นมีนี่ค่ะอ๋อมีค่ะมีฉบับหนึ่งค่ะ
เอาไหนดูสิ อ่า ไม่พาทีนี่
คุณบูรอจดหมายใครเหรอคะ
อะไรนะ
อืมที่เห็นคุณบูรอดูไปรษณีย์มาหลายวันแล้วอะรอจดหมายสมัครงานเหรอคะ
อ๋อ เปล่าหรอก เออนี่ถ้าทิพย์มีอะไรไปทำก็ไปทำเถอะขอบใจนะ
สอบใกล้เสร็จแล้วอยากกลับบ้านมากส่งค่าเครื่องบินมาด้วยรักพาทีอะไรกันเนี่ย มีอยู่แค่เนี้ย
แน่ แน่ใจนะว่าไม่ใช่โทรเลขฮะสำนวนจุดจูเหลือเกิน
ดูตาทีนะตาทีแหมจริงๆเลยเขียนมาทั้งทีน่าจะให้พ่อแม่ชื่นใจ ยีบูล ยีบูลต้องเขียนจดหมายไปจัดการให้แม่นั่นเนี่ยแม่ไม่ยอมหรอกอย่างเงี้ย แหม
มีแค่นี้จริงๆด้วย
ก็แค่นี้สิลูก ตาทีนะตาทีถ้าเจอตัวเมื่อไหร่นะคอยดู แม่จะจัดการให้ฮะ
อ้าวอ้าวกินเข้าไปไม่รู้จักหัดช่วยกันคิดมั่ง
คิดอะไร คนก็กำลังกินอยู่กวนอยู่นั่นแหละ
ก็คิดเรื่องยายบูนนะสินี่เมื่อคืนน่ะโทรไปคุยกับมันเจอมันกำลังโศกาอยู่พอดีเลย
ตั้งแต่มันกลับมาเที่ยวนี้นะฉันก็เห็นมันโศกาทุกครั้งนั่นแหละมันไม่เคยร้องไห้ให้เราเห็นนะเราก็เห็น คนมีความรักนี่ดูมันอาเพศยังไงไม่รู้นะ
อืมแต่ว่าดูๆไปก็น่าสงสารมันนะคุณหนูอย่างมันน่ะเคยมีแต่คนดูแลเอาใจใส่แถมที่ผ่านๆมานะยังมีแต่คนมารุมรักมันน่ะ โอ้ยทีเนี้ยพอเจอของจริงเข้าเลยทำตัวไม่ถูกเลย
ก็โจทย์มันยากเหลือเกินนะยะกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นี่นะฉันว่านะยิ่งกว่าโรมิโอกับจูเลียตโกโบริบวกฮิเดโกะโอ้โห ฉันน่ะเหนื่อยใจแทนมันฉันเห็นวี่แววว่ามันจะสมหวังได้เลยนะเนี่ย
นี่ หรือว่าตอนจบจะต้องมีใครตายสักคนนึงอ่ะ เฮ้ย เอ้ย ล้อเล่นน่ะไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก สงสารมันออก
แล้วมันบอกหล่อนหรือเปล่ายะว่ามันเศร้ามันมันทุกข์ทุกวันนี้เรื่องอะไร
นี่ มันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ว่าท่าทางอาการมันหนักมากนะฉันว่าอาการอย่างนี้จะต้องปางตายอ่ะ
โอ้ ยคำก็ตายสองคำก็ตายขบวนการโอเวอร์เนี่ยไม่มีใครเกินหล่อนเลยนะยะ แล้วคืนวันศุกร์นี้ว่างหรือเปล่า
ว่างแล้วจะทำไม
อ่ะก็ไปค้างบ้านนางบูมันสิเผื่อว่าเราสองคนนี้จะได้ปลอบขวัญทหารไทยไงยะจะได้ดูเป็นผู้เป็นคนกับเขามั่ง
เออเออก็ดีเหมือนกันน่ะตั้งแต่มันกลับมาแล้วยังไม่ได้คุยกันแบบสุดๆสักทีนึงฉันน่ะจะซักไซมันให้ละเอียดยิบมากกว่านี้แหละ เออแล้วฉันจะได้ไปเอาสายสร้อยศักดิ์สิทธิ์ของมันมาด้วย
อีกะกะกะจะขโมยเป็นของตัวเองอะยะนี่จะให้หนุ่มๆมาชอบหล่อนเลยยะนางฟีบ
ดูเฉยๆ ว้าย
กรรมใดใครก่อผู้นั้นย่อมรับกรรมนะยะ
อย่าพูดเก่งเหลือเกินนะนางอ้วนหล่อนจะหุบปากเองหรือว่าจะให้ฉันเอาข้าวเหนียวหุบให้
เอ้ย นี่พอเหรอยะแค่นี้วางไว้เดี๋ยวฉันกินเอง
เดี๋ยวก็ต้องใช้ยาช่วยย่อยอีกหรอก
ทำไม
ลึกกลับมาไวๆนะตีใหญ่นะหัรืออยากไปทาเหลทาหลายที่ไหนไม่ได้นะ
คร บ ไม่ทะเลทลายไม่ทะเลทลายครับมามาคิดถึงมามาเดี๋ยวรีบกลับมาครับมามาครับ
เออนะเออเออนะขวางเอ้ยขวางมาลูกเออ
คิดถึงอาเตียรวยนะตีใหญ่อะเราอย่าลืมจกหมายมาคุยกันนะ
ป้าป้าครับคิดถึงเตีย ไป โอ้ ย ตีไปทำงานเดี๋ยวกลับมาเย็นๆครับ
เออเดี๋ยวตีมันกัดนะ
ไปแล้วครับป้าป้ามามา
กูละสับโกไล่นะ
เออเออเออ
ครับไปไปครับป้าป้ามามา
ขับรถเลยๆนะลุงนะ
ครับป้าป้ามามาตีไปทำงานนะครับไปแล้วคร
เอ อั
บ
เจ้าแม่กวนอิมคุ้มครองนะ ระวังล็อกติ่งนะลูกนะเอ
โลกมันติดแล้ว
อ ล็อกมันติดยาวๆเว้ยโอ้ลืมไม่รู้เรื่องอะไม่ใจเลย
ทางนี้ทางนี้ ไอ้เปิดประตูให้ทางหน่อยพี่
แล้ว
เราต้องได้เห็นดีกันแน่ไอ้เสียชัย
คุณจะคิดทำอะไรเขาหรือครับ
มันทำกับผมก่อน แล้วคนอย่างผมนายสลุด ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้
แต่ถ้ารุนแรงน่ะ มันจะเป็นคดีอาญานะครับ ผมไม่อยากเข้าไปพัวพันด้วย
ไม่ต้องห่วงนะศูนย์ศูนย์เจ็ด ผมไม่ให้คุณเดือดร้อน แต่ว่าสำหรับผมนี่ เลือดมันต้องล้างด้วยเลือด มันทำกับผมเจ็บแค่ไหนมันจะต้องเจ็บกับผมเป็นร้อยเป็นพันเท่า ไม่เชื่อคอยดู อืมอืม